ขั้นตอนการทำกบนะครับผมเราก็ต้องมาเลือกไม้นะครับที่มีขนาดเบานะครับ แล้วก็ตัดให้ได้หน้าตัดเฉียงแบบนี้นะครับผมแต่ว่าต้องระวังด้วยนะครับ น้องๆที่ดูอยู่ก็ควรอยู่ในความดูแลของผู้ผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ถ้าจะทำใช้เองก็ระวังมีดด้วยนะครับ เพราะว่ามันอันตรายมากนะครับผม เราเหลาส่วนที่เป็นปากของกบกระโดดนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดโดยการที่ให้ผิวไม้นั้นเรียบที่สุดนะครับผม จากนั้นนะครับผมให้เรามาลบขอบนิดหนึ่งนะครับ เพื่อองศาการกระโดดของกบนั้นที่ดีขึ้นนะครับผมมันจะได้แบบกระโดดถี่เลยนะครับผม ตอนนี้จะเป็นการทำใช้เองนะครับผม ก็ทำให้ช่องคุณเกมสมุนไพรนั้นเอาไปใช้นะครับผม แบบนี้นะครับผม ต่อไปนะครับเราจะทำเป็นตัวกบเลยนะฮะ โดยการกะเอาเองนะครับมีดนี้คมมากเลยนะครับผมอันตรายด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมด้วยนะครับผมก่อนทำแบบนี้ทุกครั้งให้ใส่ถุงมือด้วยนะครับ ป้องกันเสี้ยนแล้วก็ จะได้ถนอมมือเราที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับผม อยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่ก็จะดีที่สุดนะครับท่านผู้ชม แบบนี้นะครับผมให้เรามา กะ ความยาว ของกบกระโดด แล้วก็เหลาลงไป ให้รอบ ต้องอาศัยความชำนาญนิดหนึ่งนะ เพราะว่าผมมันเซียน ตอนนี้เป็นกบกระโดดของ k k Diy นะฮะตอน ตอนจบก็จะลงลายเซ็นลงไปด้วยนะฮะผมเพื่อนๆจะได้เห็นว่าลายเซ็นของ k k Diy นั้นเป็นยังไง อยู่กันยาวๆนะครับผมคลิปต้องยาวนิดหนึ่งนะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูก็ใจเย็นๆนะฮะได้กบกระโดดไปตกแน่นอนนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะฮะว่าเป็น ได้ทรงแล้วมันจะเป็นแบบไหน ครับผมเราก็มา มาตัด ให้มันเป็นส่วนที่ ตรงที่ไว้ใส่ผู้หางนะฮะ เริ่มเป็นรูปร่างแล้วนะฮะขั้นตอนนี้จะยากนิดนึง ต้องได้สัดส่วน เชื่อว่าหลายๆคนนะน้องๆนะฮะชาวไทยนะฮะผม ทำใช้เองกันมากนะฮะแถวชนบท ส่วนมากก็จะทำใช้เอง วันนี้เป็น สิ่งประดิษฐ์ Diy นะ ไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์ดิ มันคืองาน Diy งานฝีมือนั่นเองนะครับผม หลังจากที่แคสเกมกันมาอย่างเมามันแล้วนะครับ วันนี้เปลี่ยนแนวมาดูการทำกบกระโดดกันดูบ้างนะฮะ ว่าจะเป็นยังไง เริ่มได้เป็นรูปร่างแล้วนะครับผม ท้ายคลิปจะมีการทดสอบด้วยนะครับผม ครับผม เอากระดาษทรายนะมาขัดเก็บรายละเอียดนะครับผม ให้ตัวกบเรานั้นเนียบที่สุด ส่วนที่เป็นของปากกบกระโดดนะครับผม เราจะมาขัดนะครับ ขัด ลบขอบนิดนึงนะครับผม ไม่งั้นมันจะส่ายนะครับ ถ้าทำกบส่ายก็ไม่จำเป็นต้องลบปากก็ได้นะครับผม แต่นี่ทำเป็นกบกระโดดก็เลยต้อง เก็บขอบ บริเวณปากนิดนึง ก็ได้ส่วนที่เราต้องการแล้วครับผม เราจะมาตัด ย้ำนะ ระวังมีดด้วยนะครับ มันอันตรายมากเลยนะครับ ตรงนี้จะเอาส่วนท้าย ใหญ่ๆหน่อยนะครับผม เพื่อเวลาเราใส่พู่หางไปนะครับ มันจะได้สวย ไม้ที่ใช้ควรเป็นไม้ที่มีน้ำหนักเบานะครับผมจะได้ เหยื่อเหยื่อมันจะไม่จมนะครับผม เหยื่อสิไม่ใช่เหยื่อ โอเค ตัดทิ้งเลย ตายแล้ว เราได้ส่วนที่เป็นอย่างนี้แล้วนะครับผม ต่อไปเป็นขั้นตอนการผ่ากลางนะครับผม ผ่ากลางเพื่อที่จะใส่ตะขอเบ็ดนะครับ ตะขอที่ใช้เป็นตะขอเบ็ดสองคมนะครับ ต้องใช้เป็นสีดำเท่านั้นนะครับ ถ้าใช้เป็นสีเลดมันจะไม่ค่อยคมนะครับ สีดำมันจะคมที่สุด หาซื้อได้ตามร้าน อุปกรณ์ก่อสร้างทั่วไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เราต้องมาบากนะครับ กะปริมาณความลึกอยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม นะฮะ ใช้เลื่อยนะครับ ใช้เลื่อยก็ต้องระวังเหมือนกัน แต่ตอนนี้เป็นฉลุนะครับ ให้ได้ความลึกที่ต้องการนะครับผม เพื่อที่จะใส่ลวดเข้าไปนะครับผม ยังไม่ลึกพอเลยอ่ะ เพราะว่า มันไม่ใช่เลื่อยอ่ะ มันเป็นฉลุอ่ะ แล้วมัน ตัดยากนิดหนึ่ง เราก็เอาลวดนะครับ คลิปหนีบกระดาษนะครับผม มาใช้เกิดประโยชน์นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปากนะครับผม เราถ้าทำการวัดไว้แล้วนะฮะ โอเค เราได้การ ไอ้นี้แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะ เอาตัวตัวนี้ใส่เข้าไปก่อน ตอนนี้ก็ให้เราใส่กาวนะครับ โดยเอาเศษผงธูปนะครับผมมาใส่ในร่องนะ เพื่อที่จะใส่กาวให้มันอยู่นะ ไม่หลุดออกจากตัวนี้นะครับ การใช้กาวร้อนก็ควรระวังด้วยนะครับผม มันอันตรายเหมือนกันนะครับ มันร้อน แล้วก็อาจจะกระเด็นเข้าตาได้นะครับผม บอกได้เลยนะ จับให้มั่นนะครับผม โอเคครับ กาวร้อนเนี่ยครับ งบประมาณ สามสิบบาท หยอดลงไปแล้ว แล้วเพื่อนๆจะเห็นควัน ออกมา ไง มีควันออกมาแล้ว แสบตาด้วยอ่ะ อย่างแสบเลยอ่ะ ไม่มีการตัดต่อใดๆ รอให้มันแห้งแป๊บหนึ่ง กรรไกร ไม่ได้เอามีดมาด้วย โอเคเพื่อนเราว่าเราใช้มีดกันดีกว่า เดี๋ยวก็กระดาษทรายด้วยเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอ้ยมีดมันคมมากท่านผู้ชมระวังด้วยนะครับ มันอันตรายจริงๆ แล้วก็ระวังตาเบ็ดด้วยนะครับ มันอันตราย มันคมนะ เนี่ย เบ็ดตาเบ็ดที่ใช้เป็นเบ็ดสองโอนะครับ สีดำ ที่ใช้สีดำเพราะว่ามันทนนะครับ เราขัดให้มันเรียบกับไม้ ตัวนี้ลมแรงมากเลยบอกเลย วันนี้ k.k Diy พามาทำเหยื่อตกปลา วันว่างๆ Diy ทำให้น้องครับผมไม่ได้ทำใช้เองหรอก โอเคนะครับผม แล้วก็จากนั้นนะครับ ให้เราตกแต่งก่อน เราจะใส่ตาให้มัน อาศัยความชำนาญนิดนึง ปกติเป็นคนชอบวาดรูป นะครับ วาดตาเรียบร้อยแล้ว จะมาตกแต่งอีกนิดหนึ่ง เพื่อความสวยงาม แน่นอนนะครับ ช่อง k.k Diy ขาดไม่ได้ก็คือ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราจะเคลือบกาวกันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเคลือบกาวเสร็จจะเป็นยังไง นะครับผมให้เราทำการใส่กาดกันสวะนะครับก็คือสายไฟนั่นเองนะครับผมหรือว่ามีท่อก็ดีนะครับผมเป็นท่อเล็กๆตอนนี้ครับเราจะมามัดให้อยู่นะครับผม มันคือการมัดกาดที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็แปลกกว่าใครๆซะด้วย ยังไงก็ได้ขอให้ทำทน มัดสักสองรอบสามรอบ มานี่นะครับ เมื่อกาดอยู่แล้ว จริงๆอ่ะผมต้องมันข้ามขั้นตอนอย่างหนึ่งคือมันต้องใส่ท่อหดไง แต่ไม่เป็นไรครับ ทำใช้เอง เอ้ยกรรไกรไม่ทนไม่คมเลยโอ้ย ให้มันได้อย่างนี้สิจ๊ะโอเคนะครับเราจะมา วัดความ กว้างของกาดกันนะ ความห่างสิไม่ใช่ความกว้าง ตัดทิ้งซะเลยได้แล้วหนึ่ง ให้เท่าๆกันเลยนะครับผม ลองเสียบดูก่อน โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ มานี้นะครับ ต่อไปก็ คูห่างนะครับตัวนี้สามารถซื้อได้ที่ ร้านค้าทั่วไปนะครับแต่ต้องเป็นร้านที่เขาขายพวกอุปกรณ์ตกปลานะครับถึงจะมีนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวนี้นะฮะ ฉีกมาสักเล็กน้อยพอ จะมามัดผู้หางกันนะครับ เดี๋ยวต้องให้เพื่อนช่วยนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่ามัดมัดคนเดียวมันจะยากมากเดี๋ยวไปดูกันนะครับถ้ามัดเสร็จแล้วจะเป็นยังไง ร้อยนะครับผมกบของกบกระโดดของ k.k Diy นะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพร้อมสำหรับการไปตกปลาได้เลยครับเดี๋ยวเราจะไป test ให้ดูกันนะครับผมดีไซน์ก็ประมาณนี้คือลายเซ็นของผมเองนะครับผมใส่ลูกตาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยครับว่าจะกระโดดดีแค่ไหนไปลองดูเลยครับ ผมตอนนี้เรามาถึงที่แม่น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้กบกระโดดของ k.k Diy นะครับจะทำการ test ในน้ำนะครับผมแล้วจะให้ดู action นะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าแน่นอนครับคงไม่มีปลามากัดหรอกนะครับผมโอเคไม่ได้ตกปลานะครับแต่ถ้าโดนก็จะปล่อยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอ้โหกระโดดดีมากครับท่านผู้ชม งานของ k.k Diy นะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก่อนจากกันนะครับผมเราจะให้ดูนะครับคลิปแต่ละมุมมองนะครับผมว่าการตกปลานั้นมันจะเป็นยังไงเนาะวันนี้ก็อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม โอเคนะครับผมอย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับกับช่อง k.k Diy กับ การทำกบกระโดดลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ